สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
เปิดกล้องเปิดกล้อง
เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่
พระธาตุพนม พี่มาทางนี้ดีกว่า เพราะตรงนั้นมันอัด
โอเค
เอาที่ดูสวยๆนะเอออ่ะเอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
จะถ่าย เขาถามว่ามาทำอะไร
ไปถ่ายตรงนู้นแล้ว
เสือ
ค่ะอยู่กับพี่ดาวัน Channel นะคะ
ถ่ายนี้นี่ ไปถ่ายตรงนู้น
เดี๋ยวโอ้พี่ใหญ่เดี๋ยวแต่คนอยากจะหล่อเนาะ
โอเคค่ะ one two three.
เออ ขอสอบถามหน่อยนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่คะ
เราจะมาบูชามวลสารที่วัดพระธาตุพนม
ค่ะ
นะครับมวลสารให้กับ คุณพิราตรีชัยสาร
ค่ะ
ไปสร้างองค์ปู่ศรีสุโธ
ได้อีกนิดนึง
ยาศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ
ที่
อยู่ที่วัดบ้านเดือ
วัดบ้านเดือ
ค่ะ
ถามลุงก็ได้
ครับก็มาทำตามวัตถุประสงค์ที่คุณแม่ราตรีท่านอยากจะให้
อ่ะ
สร้าง
ครับ
ไว้ที่ต้นมะเดื่อ
ต้นโพ
ต้นโพครับขออภัย
หลังด้านหลังวัดที่
ใช่
ท่านเคยฝันว่า มีพ่อท่านมาอยู่ที่นั่นท่านก็เลยจะไปสร้างไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตามวัตถุประสงค์ที่ทางคุณแม่ราตรีได้แจ้งกับทางวัดบ้านเดื่อ
ประมาณนี้
กับหลวงพ่อบุญล้อมไว้
ครับ
ว่าจะทำตามวัตถุประสงค์ที่คุณแม่ อยากให้ พวกเรา ช่วยๆกันทำให้แม่ ได้ประสบผลสำเร็จตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น เรื่องที่คุณแม่ ฝันเห็นว่า คุณพ่อเคยอยู่ตรงจุดนี้
ใช่
ซึ่งมันเป็นนิมิตในฝันแล้วพวกเราไปเห็นก็ มันเหมือนอยู่ในฝันคุณแม่ราตรี
ใช่
ทีนี้เราก็จะทำ ตามวัตถุประสงค์จนแล้วเสร็จนะ
ใช่ครับ
ครับก็วันนี้ก็เลยเดินทางมาที่ วัดพระธาตุพนมนะครับก็จะมาบูชา
ว่าอยากให้ได้มวลสารที่วัดพระธาตุพนม
หนูขอถามนิดนึงจากคนที่ไม่มีความรู้เลยมวลสารนี่คืออะไรยังไงเอาไปไว้ตรงไหนอะไรยังไงคะ
เรา
เขาเรียกว่าเป็นวัตถุ
มวลสารก็คือเป็นวัตถุเป็นดินเป็นผงอะไรที่ทางวัดมีไว้เพื่อสร้างสิ่งสักการะบูชา
มงคล ใช่
ค่ะ
เอาส่วนเนี้ยอาจจะเป็นนิดนึงเอาไปผสม ในปูนที่จะปั้นองค์นาคองค์ปู่ศรี
ครับ
อ๋อ
สุโธ นั่นเขาเรียกว่ามวลสาร
อ๋อเอา สิ่งนั้นไปผสม
มวลสารมันจะมี108 1,900อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าเป็นมวลสาร
ที่เป็นมงคลที่เป็นสิ่งที่ดี
ใช่ที่เป็นมงคลในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่ทั่วประเทศไทย
ใช่ ของอาจจะเป็นผงดอกไม้ที่บูชาองค์พระธาตุพนมอยู่พอแห้งเสร็จก็เอาไปบด
ใช่ใช่ ครับ
อาจจะเป็นอะไรสิ่งสำคัญสำคัญเหล่านี้
ๆอ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็จะขอบูชาจากทางวัดไปเพื่อไปผสมกับปูนที่ปั้นองค์ปู่ศรีสุโธ ที่นั่น
เขาเรียกว่ามวลสารเนี่ยที่เราได้มาตามความคิดผมนะ ทุกอย่างในโลกนี้เขาเรียกมวลสารทั้งหมด ก็มนุษย์เราก็เหมือนกันก็มวลสารอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เป็น
ดินน้ำลมไฟ ถึงก่อให้เกิดเป็นมนุษย์ อันนี้ก็เหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามากราบไหว้เนี่ย มวลสารบางอย่างที่ได้รับจาก
ครับ
พระเจ้าอาวาสเนาะ
ครับ
ผู้ดูแลพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็จะ
ท่านอาจจะได้มา
มีการทำใช่
ท่านอาจจะบูชามีคนสวดมีคน
อืม ใช่ใช่
ผ่านพิธีกรรมมาเยอะแยะแล้วเราก็จะได้ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งเข้าไป
ครับ
หนูก็ขอถามต่อในที่แบบนั้น คือเรามาที่นี่ที่เดียวจบเลยหรือว่าจะมีไปที่ไหนอีกไหมคะ
ยังครับยัง ทั่วประเทศครับทั่วประเทศจะพาไป
ไปต่อ
โอ้จะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับนิ่งๆไว้นิ่งไว้ครับ
วันนี้จะไปต่ออีกวันนี้ก็จะไปต่ออีก
จะพาไปอีกครับ
จะพาไปอีก
โอ้ทั่วประเทศเลยเหรอคะ
ก็ติดตามมาแล้วกัน
ครับ
ติดตามคลิปต่อไป
โอ้โหติดตามคลิปต่อไปโอเค
ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็อ่านภา
จริงเหรอ
ษาลาวด้วย
ไม่ถามจริงๆ
หัวข้ามแม่น้ำของเดี๋ยวจะพาไปอ่านดู
พูดจริงหรือพูดเล่น พูดจริงหรือพูดเล่น
อันนี้พูดเล่น
พูดเล่นครับ
เรา
โอ้มันก็คิดว่าเรื่อง
เชื่อ
วัน
จริง
ไปแล้ว
นี้ค่ะ ก็พี่อนุวัฒน์เองก็เป็นตัวแทนคุณ
เขาพาไปไหนก็ไปไง
ผมเคยได้ยินมวลสารที่เขาใช้ในการ
แม่ราตรีนะคะ พา มาเอามวลสารนะคะ
สร้างเหรียญที่ระลึกต่างๆใช่ไหม
ค่ะเพื่อไปที่
อ๋อ
เราเอาไปปั้นองค์พญานาค
อันนี้คือเอาไปปั้นองค์พญานาคเนาะนะฮะ
วัดบ้านเดือนะคะ
สรุปแล้วเราเอาที่ปั้นองค์พญานาคคือที่เราไปกันเมื่อกี้นี้
อืม
คือจุดตรงนั้นหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นแน่นอนเลย
ที่ไปคุยเขาช่างปั้นตรงนั้นผสมตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็น่าจะแน่นอนพอสมควร
ค่ะ
ที่นาแกนั่นน่ะนะ
ครับผม ครับ
ก็คือเราจะมีพิธีก่อนจะปั้นก็มีพิธีบวงสรวงมีอะไรเรียบร้อย
อ๋อค่ะ
ก่อนจะปั้นก็มี
อืม
บวงสรวงไหว้ครูเป็นธรรมชาติที่อัญเชิญท่านขออนุญาตท่านว่าจะปั้นแล้วนะอะไรประมาณนี้
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
รอเอาทุกคนแหละไม่ถ่ายได้ไหม
3 2ต่อนะครับ
ตามไปนะคะ FC ตามลุงกับพี่อนุวัฒน์ไปนะคะ
วันนี้เรามาที่พระ
ก็มองเห็นองค์พระธาตุพนมชัด
ธาตุพนม นะ
เราไม่บอกเจ้าภาพด้วยนะ
พระธาตุ
ว่ากำลังเดินทางมา
อ๋อไม่ได้บอกเจ้าภาพให้รู้ตัว
พนมวรวิหาร
ตอนนี้เจ้าภาพคง
อ่ะพูดดิ
พระธาตุพนมวรวิหาร
ครับ
แต่เจ้าภาพคงจะดูคลิปพี่เป็นคลิปสุดท้ายอ่ะ
เป็นพระอารามหลวง ครับ
เพราะว่าจะยังไงเขาคงดูคนอื่นไปแล้ว
เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เพราะว่าของพี่เน็ตไม่มีเมื่อกี้บอกลืม
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ่ายตังค์
ถ้าเกิดพี่แอนมองไปฝั่งซ้าย
นะ ของเราคนดูทีหลัง
พี่แอนมองไปฝั่งซ้ายพี่แอนจะเห็นพญานาค
ดูทีหลังก็ได้
ฝั่งขวาครับลุง
ไม่เป็นไร
เจ็ดตระกูลครับ
แต่ว่าเจ้าภาพเขาคงจะดูของน้องชายเขาแหละ
ขวาขวา
ยังไงเขาก็ช่วยดู
FC ขอ
ฝั่งขวามีพญานาคเจ็ดตระกูลอยู่
จูนแป๊บหนึ่งก่อน
อ่ะขวามือ
อยู่ขวามือนะไม่ใช่อยู่ฝั่งซ้าย
ก็จะมีพญานาคที่เฝ้าพระธาตุเดิมใช่ไหมอันนี้พระธาตุ
อ๋อทางฝั่งซ้ายจะมีพญานาคที่เฝ้าพระธาตุองค์เดิม
ก้อนหินทุกก้อนครับ
นะคะก้อนหินทุกก้อนนะคะจะอยู่ตรงนี้
องค์นี้คือองค์ที่มีการสร้างขึ้นใหม่
ปีพ.ศ. 2518
18ครับ โน่นมีบุคคลสำคัญมารอเราอยู่ต้อนรับ
อ้าว
เฮ้ยโอ้
นี่ผู้ประสานงานนะนี่ผู้ประสาน
อ๋อฝ่ายประสานงาน
ผู้ประสานงานฝ่ายประสานงาน สวัสดีค่ะ
คุณมาจากไหนยังไงชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
ไปไหนมาไหนไปเดินกัน
โอ้โหเราเจอบุคคลสำคัญแล้วเนี่ย
<laughs> ไปสิเลอมาสิเลอ
ครับ
เราเจอบุคคลสำคัญ
มารอนานหรือยังครับ
เออ
เชื่อมต่อได้
โอ้ยมาแล้วฝ่ามือมาแล้ว
มารอนานหรือยัง
ครับก็
ผู้ประสานงาน
สักพักหนึ่งแล้ว
ประมาณ
เชิญครับเชิญผู้ประสานงานครับ
สักพักที่ไหนก็เห็นเจ้าโทรไปตั้งแต่เที่ยง
โอ้แสดงว่าหิวข้าวนะเพราะ
อย่าไปโกหก มาตั้งนาน
โอ้สวยเนาะ
อ้าวก็มา
คือเมื่อก่อนที่เรามา
เจ้ารอค่อยอยู่เนี่ยกับ
เยอะ
ครับ
เราเจอช่องใหญ่ฮะทุกคน
อยู่วัดเนี่ย
เราไม่คิดเลยว่าเราจะมาเจอช่องนี้นะฮะ
ไหน
ครับ
นี่ ช่องขุนพันธ์ไทยมานอกเด้อ
ขุนพันตายไปแล้ว
เอออันนี้ขุนอะไรคะคุณลุง
อันนี้ไทยบ้านนอกเด้อเหมือนเดิม
อ๋อ
ขุนพันกลับไปเกิดใหม่แล้วมั้ง
อันนี้ไทยมานอกเด้อ
เข้ารหัสมาได้อยู่
โอ้ผิวเขาขาวเนาะ
ฮะ
ผิวเขาขาวเนาะ
โอ้
เออ
ก็พอดีอันนั้นเพิ่นอันนั้นอยู่
อืม อ่ะนี่นะคะ
เพิ่นอันนั้นอยู่ที่เราก็คือเห็น
จ้ะ แมน
อันนั้นพญานาคเพิ่นอยู่
เออเออเออ
โอ้อยู่หันก็ช่างไปสร้างอยู่พังโคนอะไรสร้าง สร้างไม่สร้างสร้างไป
เราอยู่ที่วัดพระธาตุวรวิหารนะคะอำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม
พอดีเพิ่นอัน ลงจากอุโบสถพอดีเพิ่นวัดทางเนาะ
ทำใหม่แล้วประตูทำใหม่แล้ว
ครับ
ครับ แสดงว่าขยายให้ใหญ่กว่าเดิม
ตอนนี้ก็ลุงช้างก็มาถึงที่ ด้านในแล้วนะคะในส่วนของด้านในเนาะ เข้ามาก็ร่มรื่นนะคะ อ่ะ โอเค เย็นสบายมากเลยเนาะ เออ เย็น เย็นสดชื่นค่ะสบาย
เดี๋ยวเข้าไปดิ เข้าไป เข้าไป
ก็จะได้เล่นอะไร
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ